สวัสดีครับมาพบกับ ช่องน้องตัวอะตัวน้อยครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องตัวอะด้วยนะครับ วันนี้น้องตาก็มา รดต้นไม้ครับวันนี้ปลูกต้นไม้ อยู่บ้านครับ นี่ก็ได้มาทำการรดต้นก็จะมีต้น ไคร้ นี่เนาะต้นไคร้ก็รู รอบบ้านนะครับ ไคร้ต้น กล้วย นี่ก็
ไอแบบ
แห้งแล้งมากเลยครับ บ้านก็ไม่มีฝนเลย ในตัวอาก็มารดต้นไม้นะครับ เล่นน้ำไปเล่นน้ำด้วยนะครับวันนี้อาบน้ำเลย รดต้นไม้เลยอาบน้ำเลย ตัวอา ตัวอาครับ อาบน้ำด้วยครับ นี่นี่มันติดอันนี้มาอ้อมมาทางนี้ก่อนเร็วอ้อมมาทางนี้อ้อมมานี่ อ้อมมาอ้อมมา อ้อมมาเร็ว
ออกได้
มาทางนี้มาทางนี้นี่อ้อมมา เออ มาสวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับผม
สวัสดีครับคนดูก่อนสวัสดีครับ น้องตาก็มารด น้ำแล้วก็เล่นน้ำด้วยครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ แสงเริ่มหมดแล้วครับ รดให้ทุกต้นเลยนะ รดต้น ในรถในต้นไรหนู ในต้นไรตัว
ไป
นี่ต้นไร
ต้นหญ้า
ไม่ใช่ต้นหญ้า
ใจ
ต้นอะไร
ต้นหญ้า
ต้น
ต้น
ตะไคร้
ไม้
พูดไหมตะไคร้
โอ้ดูดอกมันเนี่ย
ครับ
ดอก
ต้นมานะรดรดไรทุกต้นแล้วจะได้ต้นสวยๆเลย เดี๋ยว
ด้วย
เดี๋ยวอย่าไปเหยียบต้นมันนะถอยออกมาแล้วถอยออกมา มันจะเหยียบต้นไม้แล้วถอยไปทางนี้นี่มาทางนี้ นี่ต้นเหยียบทางนี้บ้างนี่ มาทางนี้บ้างแล้ว
ไม่ออกได้
นี่มาทางนี้มาทางนี้
นอนแล้วพ่อ
เอารดให้ทุกต้นเลย เร็วเร็วเร็วจะได้ปิดน้ำแล้ว นี่ น้ำไม่ออกเมื่อวานครับวันนี้เพิ่งได้รดน้ำ เมื่อวานน้ำไม่ไหลทั้งวัน แห้งเหี่ยวไป มามามาเร็ว โห
ใจ ใจ
ลูกปัดก็มาทำการสำรวจนะครับในการ รดน้ำต้นไม้ อาสวัสดีช่องลูกปัดคนสวยก่อนนะ
ไม่
เดี๋ยวเอาฝากช่องลูกปัดคนสวยให้ ติดตามด้วยนะครับ
ไม่
ตามมาตามมา
ใจ
รดน้ำอย่าไปเล่นน้ำนะขึ้นมา เร็ว ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาข้างบนหนู ขึ้นมาข้างบน งูนะ ขึ้นมาตรงนี้นี่มันใส่มารดน้ำต้นนี้ก่อนนี่ต้นนี้ยังไม่ได้รดเร็วเนี่ย
อะไรมันอิ่มแล้วเนี่ย
เนี่ย นั่นแหละ
กินน้ำจนไม่หมดแล้ว
นั่นนั่นต้นนั้นด้วยเออ รดให้หมดรดให้ดีๆรดดีๆอย่ารด รดให้มันชุ่มเหรอ
เดี๋ยวยังเอา
เร็วเร็ว ไหน bye bye คนดูหน่อย bye bye คนดูหน่อยแล้ว
บายอะโป
จุบจุบด้วย เออ
อะไร
<laughs> เออเล่นน้ำแล้วพ่นปากพ่นปากหน่อยพ่นน้ำหน่อยพ่นน้ำหน่อยเร็ว
บอสตัดเร็ว
เร็ว
ตัดเร็ว
อย่าไปเทเทบนน้ำหนูมาเทต้นน้ำแล้วต้นไม้แล้ว รถต้นไม้
เฮ้ยต้นไผ่
นั่นแหละไปนั่นแหละไปนั่นแหละให้มันเกิด เอารถรถไปรถไป รถให้หมดเลย นี่นี่นี่ฝั่งนี้ด้วยต้นนี้ด้วยนี่ นี่ต้นนี้ด้วยนะต้นนั้นยังไม่ได้รถ นั่นแหละ รถให้หมดเลย ก็ไปติดตามช่องลูกปัดคนสวยด้วยนะจ๊ะที่ TikTok ตามให้ครบหนึ่งพันคน รถให้หมดครับ เร็วเร็วรถดีๆ
อ่ะแล้วขอให้ปัดหน่อยสิ เลือกไหน
ลูกปัดอาบน้ำให้ตาด้วย
แอบรถแอบรถ
ท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้องตัวอาตัวน้อยด้วยครับ สวัสดีก่อนแล้วสวัสดีครับก่อนแล้ว
อ่า